สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆทั่วโลกล้วนมีที่มาและความสวยงามดึงดูดผู้คน แต่มี 7 สถานที่ ซึ่งได้รับขนานนามให้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ และเป็นหนึ่งในฝันที่ใครหลายคนตั้งเป้าว่าชีวิตนี้ต้องไปเยี่ยมชม ดังนั้นปี 2024 นี้อาจจะเป็นปีที่สมควรแก่เวลาในการไปตามรอย 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ก็เป็นได้ 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ The New 7 Wonders of the World เป็นการจัดอันดับโดยมูลนิธิ New 7 Wonder New 7 Wonders ที่เปิดให้ผู้คนจากทั่วโลกลงคะแนนผ่านอินเทอร์เน็ต และโทรศัพท์มือถือในปี 2007 1. โคลอสเซียม คอลอสเซียม สนามกีฬากลางแจ้งยุคคศ 70 ที่ตั้งใจกลางกรุงโรมของอิตาลีในปัจจุบัน ที่แห่งนี้สร้างขึ้นในรูปแบบของอัฒจันทร์รูปวงกลมตัวโครงสร้างเป็นอิฐและหินทราย โดยมีความยาวรอบอัฒจันทร์ประมาณ 527 เมตร สูง 57 เมตร มีพื้นที่ทั้งหมด 24,000 ตารางเมตร จุผู้ชมได้ประมาณ 40,000 50,000 ที่นั่ง 2. เปตรา เพเทร นครหินแกะสลักโบราณชื่อดังของจอร์แดน ซึ่งแท้จริงเป็นส่วนหนึ่งของเมืองโบราณในอดีต โดยส่วนที่ปรากฏตามสื่อต่างๆนั้นสร้างขึ้นเมื่อ 500 ปีก่อนคริสตศักราชพื้นที่ของเปตรานั้นมีพื้นที่ทั้งหมดมากกว่า 264 ตารางกิโลเมตร ซึ่งเป็นหลักฐานแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองในอดีตตัวเมืองค้นพบในหุบเขาวาดีมูซาหุบเขาที่ตั้งอยู่ระหว่างทะเลเดดซีกับอ่าวอากาบา Gulf of Aqaba 3. ชิเชนอิซา เชเชนิซอ แหล่งโบราณคดีที่เป็นเหมือนกับแลนด์มาร์ค ของประเทศเม็กซิโกจากการสืบค้นทางประวัติศาสตร์ ระบุว่าที่แห่งนี้สร้างขึ้น โดยชาวมายาในช่วงปีคริสตศักราช 600 จนถึงช่วงคริสตศตวรรษที่ 12 ชิเชนอิซาเป็นทรงพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมที่ปูขึ้นเป็นขั้นบันไดขึ้นไปจุดยอดชิเชนอิซามีความกว้าง 55.3 เมตร สูง 30 เมตร โดยมีพื้นที่โบราณสถานทั้งหมด 6.4 ตารางกิโลเมตร 4. คริสโตเรโด Christ the Redeemer คริสโตเรโด มาจากภาษาโปรตุเกส Cristo Redentor เป็นประติมากรรมพระเยซูที่ตั้งอยู่บนยอดเขากอโควาดูในประเทศบราซิลสูง 38 เมตรกว้าง โดยปอลลันดอฟสกี ประติมากรชาวฝรั่งเศสเชื้อสายโปแลนด์เป็นผู้ออกแบบ และเอโตดาซินวากอตตาวิศวกรชาวบราซิล ดำเนินการสร้างใช้เวลาในการสร้าง 5 ปี โดยทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ 12 ตุลาคม 1931 ในปัจจุบัน คริสตูเรเดงโตได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของกรุงริโอเดจาเนโร 5. มาชูปิกชู มาชูปิชู มาชูปิกชูเป็นซากอารยธรรมโบราณของชาวอินคาตั้งอยู่บนเทือกเขาสูง ในประเทศเปรูที่ความสูงประมาณ 2,430 เมตร จากระดับน้ำทะเลทำให้มีชื่อเล่นอีกชื่อหนึ่งว่าเมืองสาบสูญแห่งอินคา โดยคาดว่ามาชูปิกชูถูกสร้างขึ้นในปี 1450 เป็นเมืองที่มีพื้นที่มากกว่า 325.92 ตารางกิโลเมตรก่อนที่ในปี 1983 ยูเนสโกจะขึ้นทะเบียนมาชูปิกชูเป็นแหล่งมรดกโลก 6. ทัชมาฮาล ทัชมาฮอล ทัชมาฮาล ทัชมาฮอลแปลว่ามงกุฎของวัง เป็นอาคารฝังศพที่สร้างขึ้นจากหินอ่อนสีขาวงาช้างตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำทางใต้ของแม่น้ำยมุนา ในเมืองอัครารัฐอุตตรประเทศ ประเทศอินเดียอนุสรณ์สถานแห่งความรักที่สร้าง โดยจักรพรรดิโมกุล จักรพรรดิชาชาชันที่ทรงขึ้นครองราชย์ระหว่างปี 1628 ถึง 1658 เพื่อตั้งศพของพระสนมเอกมุมตาดมหัน และเป็นที่ตั้งพระศพของจักรพรรดิชาชาฮันเองทัชมาฮาลเสร็จสมบูรณ์ทั้งหมดในปี 1653 โดยอาคารส่วนที่สูงที่สุดนั้นมีความสูงถึง 73 เมตร มีพื้นที่ทั้งหมด 170,000 ตารางเมตร 7. กำแพงเมืองจีน Great Wall of China กำแพงเมืองจีนเป็นกำแพงที่มีป้อมขั้นเป็นช่วงๆของจีนสมัยโบราณที่มีการสร้างเป็นช่วงๆระหว่าง 700 200 ปีก่อนคริสตศักราช และมีหลักฐานว่ามีการก่อสร้างในช่วงปี 1644 ด้วย โดยกำแพงส่วนใหญ่ที่ปรากฏในปัจจุบันสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ฉิน ทั้งนี้เพื่อป้องกันการบุกรุกจากชาวฮันทั้งนี้กำแพงเมืองจีนมีความยาวทั้งหมด 21,196.18 กิโลเมตร และนับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคกลางด้วย และทั้งหมดนี้ครับก็คือ 7 สถานที่ ซึ่งได้รับขนานนามให้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ หวังว่าทุกท่านจะได้ความรู้สาระกันไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจสำคัญให้ช่องเราทำคลิปต่อๆไปสำหรับเพื่อนๆ ที่ได้รับชมช่องเราเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามบนช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดสาระความรู้ในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ